ค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำอินค่ะ
วันนี้มากองบัญชาการสอบสวนกลางทำอะไรครับ
คือเรามาทวงความยุติธรรมให้แก่ผู้เสียหายค่ะ โดนหลอกลงทุน หลอกทำวีซ่า แล้วก็ขายของแล้วก็ไม่ส่งต่างๆ นานาเยอะแยะเลยค่ะ เรื่องที่หนึ่งเลยนะคะ ถ้าเป็นเรื่องวีซ่าเนี่ยเอ่อไม่ได้เจอกับตัวเองเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของการหลอกลวงหรือว่าหลอกลงทุนเนี่ย เขาจะเริ่มจากการตีสนิทก่อนค่ะ ตีสนิทให้เราเชื่อใจเขาไว้ใจเขา เขาจะทำทุกอย่างให้เราไว้ใจจากนั้นก็ค่อยให้เราลงทุนต่อค่ะ ลงทุนลงทุนปันผลอะไรแบบนี้ แต่พอคนที่ลงทุนเยอะก็คือไม่ได้เงินคืนเลย แล้วก็เงินปันผลก็ไม่ได้คืนด้วย ส่วนคนที่ลงทุนน้อยเนี่ยจะได้เงินปันผล แต่พอเขาลงทุนใหม่รอบที่สองคือเยอะกว่าเดิม พอเยอะกว่าเดิมเขาก็จะไม่เอาเงินปันผลให้แล้วแบบนี้ค่ะทำเครื่องประดับค่ะ เครื่องประดับแล้วก็เสื้อผ้าม้งค่ะ เขาจะเป็นคนสำหรับหนูนะคะสำหรับหนูคือเขาเดินมาหาหนูเอง เพราะว่าหนูเนี่ยเป็นนักแสดงเนาะแล้วก็มี เอฟ ซี เยอะ ก็คือเหมือนเขาน่าจะหาเหยื่อได้เพิ่ม แต่ส่วนพี่ๆเขาทุกคนเนี่ยคือเขาเขาเชื่อศาสนาคริสต์นะคะแล้วก็ได้ได้เจอกันในศาสนา แล้วเขาก็ตีสนิทในนั้น ก็คือหลอกในนั้น เอาความเชื่อทางศาสนามาอ้างมาเป็นคนดีอย่างเงี้ยค่ะ หลอกลงทุนค่ะ เป็นกลุ่มบริษัทเลยค่ะ เพราะว่ามีหลายบริษัทเลยค่ะ พูดเป็นปากเดียวกันว่าเห็นไลฟ์ผ่าน Facebook ค่ะ ส่วนตัวหนูเนี่ยเขาเดินมาหาหนูถึงหน้าบ้านเองค่ะ ของหนูเนี่ยเธอได้ได้ทำการหลอกนะคะ ให้หนูเนี่ยผลิตสินค้าที่เกี่ยวกับมดลูกให้เขาค่ะ เป็นจำนวนประมาณ ห้าหมื่น ชิ้น แต่หนูไม่ได้ผลิตให้เขา เพราะว่าเขาไม่มีเงินให้นะคะ หนูก็เลยบอกว่าไม่ผลิตดีกว่า แล้วก็ไม่ขายให้ด้วยสองเขาบอกหนูว่าเขาเนี่ยมีแต่เสื้อ แล้วก็ไม่มีกระโปรง ให้หนูเนี่ยหากระโปรงให้เขาหรือซื้อกระโปรงให้เขาเดี๋ยวเขาจะเขาจะเอาเงินให้หนู พอหนูไปซื้อกระโปรงมาสรุปคือเขาไม่ให้เงินหนู แล้วหนูได้ทำการลดราคา ขอให้ได้เงินคืน เขาก็ไม่ไม่ลด แล้วก็เหมือนเขาอยากจะได้ฟรีไปมากกว่า หนูก็เลยบอกกับเขาไปว่า เงินไม่ถึงหนูก็ไม่ให้ดังที่เขาทำกับเราเช่นกันแล้วแต่ว่ารายได้มีการทะเลาะวิวาทตามในคลิปที่ทุกคนเห็นค่ะ ในนั้นก็เป็นหนูเองที่ทะเลาะกับเขาค่ะ แล้วก็ได้มีแผลมาด้วยค่ะ ตอนที่เอ่อไปไปขนของค่ะ ก็คือไปกับพี่พี่บิวนะคะ พี่บิวอยู่ตรงไหน ก็ไปกับพี่บิวค่ะ ซึ่งพี่บิวเนี่ยเป็นผู้เสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าพี่บิวก็เป็นคนที่โดนข่มขู่เช่นกันค่ะ ที่ไม่ได้ไม่ได้ไปแจ้งความค่ะ
ของพี่
ของพี่ออนเออของพี่พรนะคะ
ครับ
จะมีสามคนด้วยกันนะคะ ก็คือรวมยอดอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนค่ะ
ช่วยเล่าหน่อยเป็นยังไงลงทุนอะไรเขา
อ่าตอนแรกๆที่อ่าแกมาชวนพี่ลงทุนแกบอกว่าลงทุนเหมือนร่วมหุ้นกันทำบริษัทนี้ค่ะแล้วอ่าเหมือนได้โปรโมชั่นมาดีด้วยได้บอกว่าได้โดยเฉพาะวันนั้น ได้วีซ่าไปสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ได้ อ่ากำไรจาก ตรงที่เราลงทุนดีด้วย และแกก็เลยบอกว่าไม่มีตังค์ยังตังค์ยังไม่มีแล้วก็คือตังค์อยู่ในบัญชีไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม ไม่มีเอส เบิกไม่ได้และแกก็เลยบอกว่าขอให้ แบบองค์ไปมัดจำไปก่อน
โอนมัดจำก่อน
และ ค่ะ และ
ก็คือ
ไม่
สรุปแล้วก็คือโดนทั้งสองอย่างทั้งลงทุนร่วมร่วม
อ่าบอกว่าลงทุนลงทุนร่วมมันจะได้จะได้โปรไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ด้วยอย่างนี้มาพูดอย่างนี้
ร่วมทุน อ๋อ
อ่าแบบจะไม่ตอนแรกมาชักชวนแบบไม่ทันก็เลยแบบเอาตัวนี้มามันมาล่ออีก
เสียตังค์มาเท่าไหร่
อ่าของพี่สามคน ล้านกว่าค่ะ
ล้านกว่ากว่าเท่าไหร่
ล้านสาม
สามแสน
ล้านสามนะ แล้วมีใครมีใครที่ลงทุนเขาอีก
ย้ายหน่อย อ่าของปิ่นเป็นการลงทุนแล้วก็ของปิ่นหนึ่งแสนบาทค่ะเขามาชวนบอกว่าให้ร่วมลงทุนกับบริษัทของเขาก็คือ เอ่อตกลงกันที่หนึ่งแสนบาทนะคะแล้วก็เขาจะให้ผลตอบแทนสามเปอร์เซ็นต์ต่อเดือนเป็นทำสัญญาหนึ่งปีค่ะแล้วทีนี้เขาจ่ายแค่ ประมาณไม่กี่เดือนค่ะแล้วหลังจากนั้นเขาก็ไม่ยอมจ่ายอีกเลยแล้วเขาก็บอกว่า แล้วตอนนั้นปิ่นก็ไม่รู้นะคะว่าเขาคือทำอาชีพแบบนี้ปิ่นก็คิดว่าบริษัทเขามีปัญหาปิ่นก็ก็บอกเขาว่างั้นก็คือปิ่นไม่เอากำไรปิ่นเอาเฉพาะเงินต้นเขาคืนเงินต้นให้ปิ่นอย่างเดียวก็พอค่ะแล้วทีนี้คือเขาบอกว่าอย่าได้ไปฟ้องเอาปิ่นก็เลยไปฟ้องค่ะ แล้วก็เป็นคดีแพ่งนะคะก็ฟ้องจบแล้วก็เขาก็ไม่
ตัดสินศาลตัดสินไปแล้ว
ตัดสินไปแล้วให้ปิ่นชนะคดีแต่เขาก็ไม่จ่ายค่ะแล้วก็เขาบอกว่าแน่จริงให้ไปยึดทรัพย์แล้วก็ทีเนี้ยเราไปสืบทรัพย์ก็คือไม่มีทรัพย์สินค่ะ
มีทรัพย์ให้ยึดแล้ว
ใช่ค่ะ
มีใครโดนเรื่องวีซ่าอีก
เรื่องวีซ่าจะเป็นกรณีของคุณออนนะคะ ขอขอกล่าวแทนพี่ออนนะคะ ก็คือพี่ออนเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับสามีของเขาค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าสามารถทำวีซ่าได้ไปอเมริกาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพี่ออนเนี่ยได้ลงลงเงินทำวีซ่าไปที่สี่แสน สี่แสนห้าค่ะ ประมาณสี่แสนห้าค่ะ แล้วก็ตอนนี้คือ พี่ออนกำลังทำคดีอยู่ค่ะ
เห็นบอกว่ามีผู้เสียหายที่อยู่ต่างประเทศที่มาไม่ได้
ผู้เสียหายที่อยู่ต่างประเทศที่มาไม่ได้เนี่ยมีมีพี่ไนท์คนหนึ่งนะคะ ซึ่งมีพี่คันชิตมาเป็นตัวแทนเนาะแล้วก็ของหนูเนี่ยเป็นพี่สาวแล้วก็เพื่อนพี่สาวค่ะ
คันชิดใช่ไหม
พี่คันชิตค่ะ
จะพูดอะไรไหม เห็นบอกจะขอเรียกร้องความยุติธรรมทางช่องทางอะไรที่คุณพูดอ่ะ
อ่ามา
อ่าพอเรามีโอกาสแล้วก็พูดซะ
อ่ะ
เอ่อในส่วนของผมนี่ผมมาเป็นตัวแทนของของแฟนนะครับ ก็เขาหลอกร่วมลงทุนครับ แล้วก็รู้สึกว่าเขาจ่ายมาเดือน เดือนหนึ่งเดือนแรกนะครับน่าจะเป็นเงินก้อนที่ว่าเขาเอ่อหลอกไปนะครับที่ว่าจ่ายกลับคืนมา จ่ายกลับคืนมาประมาณเจ็ดพันหรือแปดพันแล้วก็จากนั้นก็หายไม่ใช่ว่าหายเงียบนะทวงถาม
แฟนคุณโดนใช่ไหม
แฟนโดนครับ
แฟนโดน
แฟนโดน
หลังจากนั้นก็หายเงียบไปเลยโดนไปห้าหมื่นครับ
โดนไปเท่าไหร่ เขาชักชวนอะไรเอาเอาเงินห้าหมื่นทำอะไร
รู้สึกว่าเขาจะชวนชักชวนลงทุนนะฮะ
ฮะ
ชักชวนลงทุนครับผม
ลงทุนนะทำธุรกิจกับเขาใช่ไหมสองคนผัวเมียเนี่ยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เอ่อลงทุนที่ไม่มีสัญญานะครับเขาบอกเขาบอกว่าเอ่อ ลงทุนเดือนเดียวคืนทั้งต้นทั้งดอก จนเท่าทุกวันนี้ทวงถามก็ยังไม่ได้ครับ
เอาแล้วมีใครเคยเป็นเพื่อนกับเขามั้ง เมียเขาอะเจ๊อะไรเจ๊พันล้านเจ๊อะไรเนี่ย
มี ถ้าเป็นเพื่อน
มีไหมมีใครเป็นเพื่อนไหมในเนี้ย
ไม่ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะ
มีมีสนิทที่สุดก็คือคุณเย้งป๋อค่ะ วันนี้ก็มาด้วยเช่นกัน แต่ไม่รู้หลบอยู่ตรงไหน
แล้ว แล้วที่สองคนผัวเมียเนี่ยที่เขาไปออกสื่ออะไปออกข่าวว่าพวกคุณไปทำร้ายเขาอะไปทวงหนี้ไปยึดไปตามอะไรแล้วก็มีข่าวออกมาว่าพวกคุณไปทำร้ายเขาอะ ตรงนี้คุณจะคุณจะชี้แจงยังไง
เอ่อ อืมจากการที่ในข่าวเนาะเขาบอกว่า
เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเห็นป่ะที่มีข่าวออกอะ
ค่ะค่ะลุมทำร้ายเนี่ยหนูเรียกว่าไม่ได้ลุมทำร้ายนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนทำร้ายเราก่อน แล้วก็ไม่ใช่ว่ามีแค่หนูคนเดียวค่ะ ก่อนที่หนูกับ เอ่อเจ๊คนนั้นเนี่ยจะตีกันนะคะ ก็คือมีพี่บิวค่ะ พี่บิวค่ะที่ที่ทะเลาะกับเขาก่อนนะคะ เราสองคนได้แผลมันเหมือนมาเหมือนกัน เขาไม่ได้แผลอะไรเลย
ของของของคุณสองคน
ก็คือ ใช่ค่ะ
เขาคนเดียว
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเราไป
ไม่ไม่ไม่คือหนูเนี่ยตั้งใจว่าจะไปดู เพราะว่าพี่สาวที่อเมริกาเขาทักมาบอกว่าให้ไปให้ไปดูว่ามีทรัพย์อะไรให้เขาไหมเพราะว่าเขาเสียไปเนี่ยรวมๆประมาณสี่แสนเหมือนกันค่ะ รวมทั้งของพี่สาวแล้วก็ของเพื่อนพี่สาวค่ะ ก็อยู่ที่ประมาณสี่แสนให้ไป ให้ไปดูซ้ำให้เขาด้วยอะไรแบบนี้ ก็เลยตามพี่บิวไปก่อนหน้านั้นน่ะพี่บิวได้ทะเลาะกับเขาไปรอบนึง แล้วก็พอหนูไปก็ก็มีการทะเลาะกับหนูอีกรอบนึงด้วยค่ะ
วันนี้ที่มาเนี่ยมีใครแจ้งความบ้างแล้วอ่ะ ใครแจ้งความแล้วยกมือขึ้นอันนี้คือฟ้องฟ้องแพ่ง
ฟ้องไปแจ้งความแล้วก็ฟ้องไปแล้วค่ะจบแล้ว
คดีจบไปแล้ว แล้วแจ้งความใหม่เหรอ คดีมันจบไปแล้วไม่ใช่เหรอ
บันทึกประจำวัน บันทึกประจำวันไว้ค่ะว่า
โอเค
ชนะคดีแล้วแต่เขาไม่จ่าย
โอเคแล้วมีใครแจ้งความอีก
ก็มีคนที่มาไม่ได้หลายคนเลยค่ะก็คือ
หลายคนที่ที่ไม่ได้มา
ใช่ค่ะ มีหลายคนที่มาไม่ได้
วันนี้มาเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดคนยังไม่ได้แจ้งเลย
ทุกคนนี้ยังไม่ได้แจ้งเลยค่ะ ใช่ค่ะ
รวมมูลค่าความเสียหายเท่าไหร่แปดคน
ทั้งหมดก็ น่าจะเกือบจะสิบล้านเหมือนกันค่ะ
ประมาณสิบล้าน
ค่ะ
อ่าโอเควันนี้อยากจะให้ตำรวจช่วยแหละ
ช่วยทำคดีแบบให้เป็นคดีอาญาเลยถ้าเราไม่ได้เงินคืนก็ขอให้คนชั่วได้เข้าคุกไปค่ะ
โอเคเอาความถึงที่สุดนะ
ค่ะ ค่ะทำให้ถึงที่สุดเพราะว่าพวกหนูก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเหมือนกันค่ะ
โอเคใครเดือดร้อนมั่งยกมือดิ
หนูก็เดือดร้อน
ร้อน
เดือดร้อนที่สุดค่ะเพราะว่า
<laughs> เดือดร้อน
ทั้งครอบครัวไม่เหลืออะไรเลย
อ้าวยังยิ้มหน้าละลื่นเลยเดือดร้อน
ในขอขออนุญาตเล่านะคะ
เอ๊ะอะไรนะ เราจะ
ขออนุญาตเล่าของ
เอาเล่าต่อเอาใครจะเล่าต่อ
ขออนุญาตเล่าของกรณีของพี่พรนะคะ พี่พรใช้เงินประกันของสามีที่เสียชีวิตในโควิดอะค่ะ มาลงทุนด้วยค่ะ
อ๋อ
อืมค่ะ
เท่าไหร่นะ
หนึ่งล้านสามแสนค่ะ รวมทั้งของลูกสาวด้วยนะคะ
คือ
พี่เตือนใจจะพูดอะไรไหม พี่จะพูดอะไรไหม แล้วก็ที่มาตรงนี้เนี่ยเราก็พวกหนูไม่กล้าไปฟ้อง ตามจังหวัดที่พวกหนูอยู่นะคะ
เพราะอะไร
เพราะว่าอีเจ๊คนนี้กับสามีนางได้บอกว่ามีเชื้อเจ้าหรือมีคนชั้นสูงอะค่ะหนุนหลังกับมีผู้ว่าหลายคนหนุนหลังเขาอย่างเงี้ย
หลักอย่าง
แอบอ้างแอบอ้างเบื้องสูง
ค่ะ ใช่ค่ะพวกหนูก็เลยต้องมาที่นี่ เพราะว่าเรากลัวว่าไปที่นู่นแล้วจะมีปัญหาหรือแบบคดีจะไม่ไม่เดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมาที่นี่ค่ะ
ยกป้ายมายกป้ายมา ยกป้ายเลยยกป้ายเลย
ฮะ เออใช่ เออเดี๋ยวไว้รอบหน้าแล้วกัน เพราะว่ายังมีของที่แบบคุณตำรวจมอบให้ที่เป็นทรัพย์สินที่บอกว่าไปยึดเนี่ย จริงๆแล้วเป็น เป็นคุณณัฐณัฐิตาค่ะ เขามอบให้คุณตำรวจให้มาให้ มาขึ้นมา ห้าพันบาท
ครับแล้วผู้ต้องหากี่คนครับผู้ต้องหา มา
โอ้ขอหนูขอบอกเลยว่าเยอะแต่คนที่ยังไม่ออกมารวมตัวก็มีค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วพวกหนูเยอะกว่านี้ แต่ว่าโดนโดนเขาเกลี้ยกล่อมให้แบบเดี๋ยวเดี๋ยวพี่คืนให้อย่างนี้ก็เลยมากันแค่นี้
งั้นเดี๋ยวเราเชิญ